ประธานกกตคุณสุภชัยสมเจริญนะคะบอกว่ากกตคงไม่ขอไปวิพากษ์วิจารณ์กรณีที่คณะกรรมาธิการยกร่างรัฐธรรมนูญพิจารณาให้มีการแยกอำนาจการการเลือกตั้งและอำนาจการควบคุมการเลือกตั้งออกจากกันโดยให้กกตทำหน้าที่เฉพาะการควบคุมการเลือกตั้งให้กระทรวงมหาดไทยกระทรวงศึกษาธิการจัดการเลือกตั้งแทนค่ะ แต่หากออกแบบมาอย่างไรนะคะกกตก็บอกว่าพร้อมที่จะปฏิบัติตามแต่สิ่งสำคัญแล้วก็คือการปฏิรูปนั้นต้องดีขึ้น ประธานกกตยังเน้นย้ำนะคะว่าขณะนี้ยังไม่ต้องการพูดอะไรแต่การที่ให้หน่วยงานของรัฐที่อยู่ภายใต้อำนาจของฝ่ายบริหารจัดการเลือกตั้งนั้นหลายฝ่ายก็มองว่าอาจทำให้การจัดการเลือกตั้งไม่สุจริตยุติธรรม เรื่องนี้ต้องให้กรรมาธิการยกร่างไปกันเอาเองรวมถึงการพิจารณาเรื่องอำนาจการสอบสวนของตและอำนาจในการให้เหลือแรงด้วยเพราะอาจถูกมองว่าหวงอำนาจแต่การพิจารณาของกรรมาธิการยกร่างคณะนี้ไม่ถือเป็นข้อยุติเป็นเพียงความคิดเห็นของกรรมาธิการเสียงส่วนใหญ่ยังต้องรอดูในส่วนของสภาปฏิรูปแห่งชาติหรือคณะรักษาความสงบแห่งชาติซึ่งอาจจะไม่เห็นด้วยก็เป็นได้ค่ะ
อืม